กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับ <laughs> อยู่กับพี่ฟูอีกแล้วห่างหายไปนานกับคลิป reaction วันนี้พี่ก็มาแปลกหน่อยมาดูวิธีการทำอาหาร แต่ไม่ใช่การทำแบบธรรมดา อยากรู้ใช่ไหมมันทำกันยังไงนะครับ ก็ไปดูรับชมด้วยรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปมาครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตะแกรงเป็นตะแกรงไม่แปลก แล้วก็มีไข่แดงไข่แดงไปประมาณสัก7 ฟองฮะ แล้วก็คนเลยเอาไข่แดงแตก อ๋อ คล้ายๆเป็นไข่เอ้า <laughs> เดี๋ยวพี่ แล้วพี่ จะกองไข่แดงมาทำไมครับเนี่ยโอ้ยตายเถอะผมนี่แล้วจะเชื่อจริง มันอาจจะเป็นเทคนิคแล้วก็ยีแล้วก็เอาฝาปิดฮะเพื่อให้ ความร้อนนะมัน ไอ้นี่นะเราก็เปลี่ยนกระทะ อ๋อเพื่อถูกหลักอนามัย <laughs> แล้วก็เอาแป้นเอาที่พิมพ์มาเป็นรูปดอกไม้มาใส่ใช่ปะ คล้ายๆเป็นที่เป็นรูปดอกไม้เพื่อที่จะให้ไข่แดงเนี่ยมันจะเป็นรูปดอกไม้นะครับแล้วก็เทไข่ขาวลงไปอ๋อมันจะได้เป็นแบบดอกไม้ไข่แดงเป็นรูปดอกไม้บนไข่ขาวนะใช่เปล่า ฮะ พี่ แล้ว เราเพื่ออะไรพี่ ฮะเมื่ <laughs> อกี้ที่เอาเราปิดฝาอีกแล้ว เราเพื่ออะไรเนี่ย เอา สรุปว่าก็ คลุกเข้ากันแล้วก็ถั่วงอกแล้วก็เฮ้ยเอาถั่วงอกใส่ถ้วยเล็กครับ โอเคให้เดานะน่าจะเอา ตัวไข่ที่คลุกเนี่ยเอามาราดบนเอามาโปะบนไอ้นี้แน่เลยบนถั่วงอกเพราะว่าใส่ถ้วยแล้วไงน่าจะโปะแล้วก็เสิร์ฟเป็นถ้วยละ ฮะ พี่ เอา แล้วเพื่ออะไรเอาแล้วพี่แบ่งเอาแล้วก็กดเอาแล้ว ฮะ <laughs> พี่ทำเพื่ออะไร เราก็เหยาะซอสปรุงรสครับอันนี้โอเคคล้ายๆไข่คนนะ แล้วก็อันนี้ใส่ เขาเรียกว่าตัวกรอง แป้งแล้วก็เป็นคล้ายๆเต้าหู้กับเนื้อหมูฮะแล้วก็ค่อยๆเท แล้วก็คลุกให้เข้ากันฮะ ฮะ เฮ้ยน่ากินนะ <laughs> ยังไงครับ ยังไงยีพอให้มันแห้งได้ที่แล้วเคาะกระทะทีนึงครับเพื่อความอร่อยแล้วก็ปิดไฟอีกแล้วพี่ เฮ้ยเดี๋ยว นี่มันแป้งขนมโรตีสายใหม่ไม่ใช่เหรอ เอาแป้งขนมโรตีสายใหม่มาฮะ1 แผ่น 2 แผ่น ก็แบ่งแผ่นโรตีฮะ เขาจะทำอะไรครับเนี่ยเดาไม่ออกแล้วก็คล้ายๆน้ำซอส ของเขาปาดไปหนึ่งหยดอะ <laughs> อ๋อไอ้ที่แต่ปาดเพื่อให้แผ่นมันเชื่อมติดกันนะครับทุกคน นี่ให้แผ่นมันเชื่อมติดกันนะแล้วก็เอาน้ำซอสอีกฮะคราวนี้น่าจะเยอะหน่อยฮะแล้วก็ปาดปื้ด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 ให้ทั่วแผ่นครับ ปาดปื้ดปาดปื้ดอู้น่ากินนะแล้วก็เอาไข่ที่ได้ปิดฝาไปแล้วฮะเคาะกระทะไปทีหนึ่งแล้วเอามาใส่ครับ อ่ะ เมนูอะไรเนี่ย เอามาใส่ฮะ แล้วไงทีนี้ แล้วก็ม้วนม้วน พับพับม้วนม้วน ม้วนม้วนพับ แล้วก็ใส่กล่องฮะใส่แม็ก แล้วก็ใส่ถุงฮะ แล้วก็ให้ตะเกียบ พร้อมเสิร์ฟครับ ฮะ <laughs> ผมอยากถามพี่บ้าแล้วพี่จะเอากองมากองไข่แดงทำไมแล้วทำไมต้องปิดฝาแล้วก็เอาแป้นเอาแบบที่พิมพ์เป็นรูปดอกไม้เอามาพิมพ์ไข่แดงทำเพื่อ ผมไม่เข้าใจถ้าใครรู้ชื่อเมนูนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเอาละครับก็สมควรแก่เวลาแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบก็กดไลค์กดคอมเมนต์นะฮะ <laughs> ก็สนุกสนุกดูผ่อนคลายกันแล้วกันนะแต่ตัวนี้เริ่มเครียดแล้วนะครับเอาไว้เจอกัน EP หน้า EP นี้ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย